สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อย่าเชื่อวิชามารเจ้าหน้าที่ ทนายตั้มเกือบซวย แฉลับวิชามารเจ้าหน้าที่ได้อ่านมีหน้าเสีย ทนายตั้มโพสต์ล่าสุด 9 เมษายน แฉกลับฝั่งเจ้าหน้าที่ เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อวิชามารหวังกลบเกลื่อนความผิดพลาดของตัวเอง ก่อนหน้านี้ข่าวจากฝั่งตำรวจถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นระบบว่าคดีนี้มีกุนซือ มีจอมบงการทำให้ผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวนช้า และมีการบิดเนื้อหาคดี โดยโยงมาที่ผมว่าเป็นทนายเป็นนักกฎหมายคนนี้แหละ เป็นกุนซือ ทัวร์ส่วนหนึ่งก็เตรียมมาทักทายผม จนผมทนไม่ไหวต้องออกมาแถลงข่าว แฉตำรวจทำคดีพลตำรวจตรีอุดร รองผู้บัญชาการภาคหนึ่งจึงออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ใช่ผมแน่นอน วันนี้ข้อเท็จจริงชัดแล้ว ท้ายที่สุดกุนซือที่ถูกดำเนินคดีแตงโมไม่ใช่ทนายอีกเช่นกัน ข่าวที่ปล่อยออกมาคือความเท็จหวังทำลายผมทั้งสิ้น เกือบซวยแล้ว และไม่รู้อนาคตจะโดนสร้างเรื่องใส่ร้ายยังไงอีก ขอให้ประชาชนที่ติดตามหาความเป็นธรรมคดีน้องแตงโม อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะวิชามารจากทางเจ้าหน้าที่ที่หวังเบี่ยงเบนประเด็นกลบเรื่องผิดพลาดของตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ